วันนี้ Parklon Thailand มาติดตั้งแผ่นรองคลาน Roll Cushion Mat ขนาดห้อง สามจุดหนึ่งคูณห้าจุดห้า เมตรค่ะ แผ่นรองคลานรุ่นนี้ปูเต็มพื้นที่ไม่มีรอยต่อแบบจิ๊กซอว์ พื้นผิวไม่ลื่น นุ่มแน่นแต่ไม่ยวบเกินไปค่ะ ให้เด็กๆเล่นได้อย่างปลอดภัยและคุณพ่อคุณแม่มั่นใจได้ในทุกก้าวค่ะ ทุกจุดเชื่อมต่อเราปิดด้วย Zero Tape กันฝุ่น กันน้ำ และเพิ่มความเรียบร้อยให้กับบ้านค่ะ ต่อด้วยคอกกั้น Double Guard ขนาด สองจุดห้าคูณสาม เมตร ดีไซน์โปร่ง ไม่ทึบ ใช้วัสดุปลอดภัยสำหรับเด็กเล็ก พร้อมยางกันลื่นขนาดใหญ่ แข็งแรง ไม่โยก ไม่ล้มค่ะ แข็งแรงจริงค่ะ แม้ผู้ใหญ่นั่งยังมั่นคง ไม่เอน ไม่ล้ม ให้คุณพ่อคุณแม่วางใจได้เต็มที่ และนี่คือผลลัพธ์ที่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทั้ง Roll Cushion Mat ปูเต็มพื้นที่ เรียบสวย นุ่ม ปลอดภัย และคอกกั้น Double Guard ที่แข็งแรงมั่นคง สร้างพื้นที่เล่นที่อุ่นใจและมีความสุขให้กับลูกน้อยในทุกวัน เลือก Parklon เพื่อดูแลคนที่คุณรักค่ะ